มากราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้มาส้มตำแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง อันนี้แจ่วครับพี่น้อง แจ่วย่างหัวใจไข่หลังเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ไวน์ขาวยุค 40 ก็มี นี่หัวใจกับไข่หลังมันครับพี่น้อง มีกุ้งนำครับพี่น้อง มีลูกชิ้นนำครับพี่น้อง มื้อนี้ย่างกินนำกันครับพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง นี่ย่างกุ้งครับพี่น้อง บื้อ เหลืองแอมแถมเลยครับพี่น้อง ย่างกุ้ง ย่างหัวใจ ย่างไข่หลังครับพี่น้อง มากินนำกันครับพี่น้อง นี่มันจะมืดๆ แน่เนาะ ย่างตอนกลางคืนครับพี่น้อง นี่หัวใจกับไข่หลังมันครับพี่น้อง หมักเรียบร้อย ล้างเรียบร้อย กุ้งครับพี่น้อง กุ้งย่างครับพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่นำครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นครับ ฮอทดอกนำครับพี่น้อง ลูกชิ้น มีไวน์ขาวยุค 40 ครับ แนวเพิ่มมะเร็งนำครับพี่น้อง นี่ มีแจ่วครับ มื้อ เบิ่งตำแจ่วซีฟู้ดครับพี่น้อง น่าสิเผ็ด น่าสิเปรี้ยว เอา ส้มตำครับพี่น้อง อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกต่อไปครับพี่น้อง นี่ มีอ่ะ ไปละครับพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง